รถแม่บ้านนะฮะรถแม่บ้านที่ Land Bike นะฮะวันนี้เข้ามา เกือบ160กว่าคันนะฮะวันนี้โอ้โหเนี่ย คือรถเก่าๆเนี่ยก็คือมีพ่อค้ามาเอาไปเยอะนะฮะเหมา ก็เลยมีรถใหม่เข้ามาแล้วนะฮะสวยๆอย่างเงี้ย เยอะนะฮะมีให้เลือกเยอะนะไม่ต้องห่วงนะ มาที่นี่นะฮะได้แน่นอน ใครที่ทำธุรกิจ หรือทำจักรยานเช่านะฮะลองมาดูก่อนนะฮะที่นี่ นะฮะเยอะเลยนะฮะมีครบนะ คือพร้อมใช้เลยนะฮะนี่ เป็นมือสองจากญี่ปุ่นนะฮะ แล้วราคาที่นี่ราคาส่งเนี่ยถูกมากนะฮะหลักพันเองนะฮะ หลักพันคือพันกว่าบาทนะฮะไม่ใช่หลักพันคือ 4-5 พันนะฮะพันกว่าบาท เนี่ยยิ่งมาดูตอนที่รถลงใหม่นี่นะฮะ โอ้โหแบบ เนาะ
มามันเข้าร้านปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บยกขึ้นรถ
โอ้โหนี่บังโคลนนะดูบังโคลนเขาดิสเตนเลสนะฮะยังเมา นะยังเงาวับอยู่เลยนะนี่สเตนเลสนะ โอ้คุณภาพก็ดีจริงๆนะ นี่มือสองนะฮะเนี่ยดูนี่ ขาตั้งนะสปริงนะ
บันไดเลย เอ้าบันไดก็มีเออมันต้องมัดใส่ รวมกัน
นี่นะ ก็รถนี้เยอะนะฮะถือว่ารถแม่บ้านเยอะมากเนาะ แล้วก็สภาพนะฮะดูแบบ เนี่ย ดีๆงั้นเลยนะฮะดูสภาพนะฮะล้อยังดีอยู่เลยนะ ถือว่ารถเนี่ยเป็นรถใหญ่นะฮะสำหรับรถแม่บ้านเนาะ รถเข้ามา300กว่าคันนะเป็นแม่บ้านสัก160-170คันแล้วนะฮะ นอกนั้นก็เป็นรถพับดาฮอนรถพับธรรมดาอีก 40-50 คันนะฮะ ดาฮอนเอาไปแล้ว70คันนะฮะดาฮอนนะ กองเป็นพืชเลยนะฮะ หลายกองเลยนะดาฮอนเนี่ย ก็คือช่วงนี้กระแสรถพับก็มานะฮะ แต่รถแม่บ้านเนี่ย คงที่นะฮะ ขายได้ตลอดเลยนะ ส่วนเสือหมอบ เสือภูเขาวินเทจอะไรก็โอ้โหก็เข้ามาอีกนะฮะ <laughs> นะ คือที่นี่เข้ามาสักเดือนละ2หนได้นะฮะเดือนละหน2หนได้ ล็อตใหญ่ๆอย่างนี้ก็ประมาณ เดือนละหนนะฮะล็อตใหญ่ๆแต่ถ้าเกิดล็อตย่อยๆนะฮะก็จะมาอยู่เรื่อยๆ อันนี้ล็อตใหญ่คือ300-400คันนะฮะล็อตใหญ่เนาะ เดี๋ยวมีล็อตย่อยอีกนะฮะ100คัน50คันนี่เข้ามาเรื่อยๆนะฮะเป็นพวกจักรยาน BMX บ้างวินเทจบ้างเสือหมอบบ้างเสือภูเขาบ้าง เนี่ยอย่างเงี้ย ห่อมาอย่างนี้นะฮะถ้าเกิดเป็น นี่นะฮะ เดี๋ยวถามแม่บ้านก่อนยืนเปิดบินอย่างเดียวเลยนะฮะเนี่ยเป็นไงครับเปิดไปกี่บินแล้วเนี่ยหมดเล่มยัง <laughs> นะฮะ นี่นะฮะ ก็คือเปิดบินนะฮะเปิดบินให้ พ่อค้านะฮะ ก็คือ5คันเท่านั้นนะจริงๆที่นี่5คันก็ได้แล้วนะฮะ5คันโอ้โหนี่ดาวฮอน โดบนะฮะนี่14นิ้ว นี่ยังไม่ได้ทำนะอันนี้ซ่อนสายด้วยนี่ไม่ได้ทำนะเดี๋ยวถ้าไปทำไปล้างไปขัดจะสวยกว่านี้เยอะเลยนะอันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ของคุณภาพนะ นี่อะไรเนี่ย London Taxi ยี่ห้อนี้ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะ London Taxi สุดยอด นะ ก็มีรถแปลกๆนะฮะให้ดูเยอะนะฮะ ลองไม่ผิดหวังนะฮะ มาที่นี่ สกิลแฮท <laughs> ซิลแฮท อ่านไม่ออก <laughs> นะฮะล็อกซี่นี่ยี่ห้อนี้นะฮะแล้วก็อะไรเนี่ย อาเซียเลยล็อกซี่นะฮะ นี่นะฮะฮุกยี่ห้อฮุกก็มีนี่ของต่างประเทศนะฮะ มีหลายๆยี่ห้อเนาะที่เราไม่เคยเห็นแลนด์สเคปนะ ก็จะได้ดูนะฮะนี่บรรยากาศนะพ่อค้าเขาก็จะมา รีบมาเลือกกันนะฮะรีบมาเลือกกันก่อนเนาะ จะได้ แบบว่า ได้หัวไปก่อนเนาะ แต่สมาชิกที่มาไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะมีอยู่เรื่อยๆนะมาดูได้เรื่อยๆนะฮะ
ใช่ครับ ขอบคุณนะเอารถเก็บ
ตัวไหนจี๊ป สีแดงนู้นนะฮะจี๊ป แต่ว่าที่นี่เน้นรถ ล็อตนี้เน้นรถแม่บ้านนะฮะถือว่ามา 50-60% ของรถที่เข้ามาแล้วนะฮะ ถือว่า โอ้โห ยามาฮ่า โอ้นี่รถแม่บ้านนะฮะ DX 9 ยามาฮ่านะฮะ โอ้บางโคลนสวยจัง ยามาฮ่าก็ทำนะฮะจักรยานเนาะ มันเป็นของตัวนู้นนะ เออ
แกรี่ใช่ไหม
ฝั่งนี้นะ
นี่เดี๋ยวเจ้าของเขาจะเอาไปก่อน
ฮะ
เขาเนี่ยฝากก่อนสองคันนี้
ไหนนะ
ถ่ายหน่อยแต่ว่า
อ๋อนี่เขาจะไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวเจ้าของก็จะมาเก็บแล้ว
เหรอ บอมตันเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห อันนี้คือโซนอเล็กมอตันด้วย มอตันเนี่ยนะ นี่อีกคันหนึ่ง มอตันนะฮะ โอ้โหมีมาด้วยนะฮะอเล็กมอตัน แต่ว่ามีคนเอาไปแล้วเสียใจด้วย
เนี่ยเห็นไหมจำได้ละ
ก็คือจองแล้ว เนาะเดี๋ยวเขาจะมาเอา โอ้โหระดับอเล็กมอเต้าบอมตันเงี้ยนะเขาโอ้โหเอารถอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะ
โคโนโกตอนนี้ยังไม่ได้แกะไม่กล้าแกะเจ้าของ
โอ้โหนี่ของนาโก้นะ โอ้โหสวยสวย นี่นะฮะรถระดับนี้นะก็คือเอาไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรฮะถ่ายให้ดูนะถ่ายให้ดูนะ ถ้าเกิดใครเผื่อล็อตหน้านะล็อตหน้ามาดูนะฮะอันนี้ของนาโก้แล้วดูเฟรมนี่ ดูสีเฟรมนะฮะ โอ้โห นี่มันเฟรมอะไรวะเนี่ย คาร์บอน ดูสีเฟรมนะฮะเราไม่แก่นะแต่ดูสีเฟรมผ่านๆนะเงี้ยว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  สายนะฮะ โอ้โห